ช็อตไหนล่ะ
ช็อตอะไร
ช็อตที่ยูงอนน่ะ
งอนอะไรคะ
เมื่อวานนะ
เมื่อวานคุณไปว่าอะไรดิฉันล่ะคะ
โอ้ย I ก็พูดหลายเรื่อง I ก็อันนี้ไม่ได้ว่า you นะ I ก็ว่า you ในเรื่องดีนะ
เรื่องดีเหรอ
ใช่ เรื่องแรกเรื่องเกี่ยวกับตอนที่ I ไปพูดคนเดียวแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ I พูดคนเดียวน่ะเริ่มแรกเลย เกี่ยวกับเรื่อง
แล้วคุณรักจิไหมล่ะ
ก็รักสิ I ก็พูดในไลฟ์สด
จริงเหรอ
ใช่ I พูดว่าเออ I ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันสาธารณะในเรื่องแบบจะจูบกันในนั้นนี่ แล้วก็ I ก็พูดว่าอย่าง
เอ้าแต่ทำไม you ชอบแอบจูบ I ในเวลาอยู่ในรถหรือว่าเวลาเราเดิน
ก็อันนั้นมันไม่ได้ออกสื่อไง แต่ออกสื่ออะมัน I เป็นคนที่ขี้เขินเข้าใจไหม
ออกสื่อได้ออกสื่อขี้เขินได้ยังไง ก็ในเมื่อว่า เวลาเราจะถ่ายรูป
สาธารณะ
ไม่ใช่ เวลาจะถ่ายรูปคุณก็ยังมาบอกว่าเอาถ่ายรูปหอมแก้มกันหน่อยลงเฟซนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นมันไม่ได้ real time อันนั้นเขากำลังดูเราอยู่ประมาณเกือบ 100 คน
ใช่ real time แล้วมันเราแสดงความรักต่อกัน
เข้าใจ
แล้วมันเป็นอะไร
I บอกว่า I เขิน I
you จะมาไม่ you จะมาเขินอะไร
แฟนคลับก็ยังคอมเมนต์มาอยู่เลยว่า สงสัยพี่จงเขินค่ะ อย่าบังคับ อย่าบังคับพี่เขาเยอะเลย อะไรก็ว่าไปเนี่ยเออ
อุ้ย I ไม่เคยบังคับ you มันอยู่ที่ความรู้สึกของ you เอง
คนเชียร์ก็เชียร์ว่า
ไม่ใช่
เลย
ไม่ใช่ จี้ไม่เคยบังคับ จี้เคยบังคับคุณไหมจี้เคยบังคับคุณไหม
ไม่เคยแต่ลาก I เข้าไปลากแบบ
ไม่เคยลากอย่างนั้นอย่าพูดให้มันเคลียร์นิดนึงจี้ไม่เคยลากคุณจี้มีแต่บอกว่า
แล้วก็ I ก็เลย
แล้วแต่คุณแต่คุณจะบอกว่าโอ้ย you ไม่ยอมหอมแก้ม I เลย you ไม่ยอมแสดงความรักให้ I เลย you จะพูดอย่างเงี้ย แล้ว I ก็เลยบอกว่าเอ้ย you แสดงความรักอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย พอ I แสดงความรักให้ you ไป you ก็มาว่าให้ I การออกโซเชียลเราหอมแก้มใส่กันเราไม่ได้สีเอากันนี่
มึงต่อแถวไม่เป็นเหรอ
ใช่ไหมตอบไหมเนี่ย
มันเขินมันเขินอายเข้าใจไหมคนมัน I นิสัยเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าคนยังดูอยู่อะมันเหมือนมีคนมาจ้องเราประมาณ100
แต่เวลานั่งอยู่ในรถหรือว่าเวลาเดินกินขนมเนี่ย
ถ้าในรถอะ มันโพสทีหลังไงมันจะไม่ค่อยอายเท่าไหร่ไงเนี่ยมันยังจูบกันได้อย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยได้เข้าใจไหม
อย่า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 มาพูด
เนี่ยยัง
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้หอมแก้ม I คนยังมองมาจากฝั่งนู้นยังเห็นเลย
มันก็ไม่เท่าไหร่ไง มันแบบเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครอะไรยังไง
เอ้าอยู่ตรงนั้นเขาก็รู้ว่าเราเป็นอะไรเราเป็น
โอ้โห
เราไม่ได้เป็นโซเชียลดังนี่ อย่าง YouTube ใครดูคนติดตามเราเขาก็ดูเราไป
คนดู100คนนี่ก็ไม่ใช่ว่าธรรมดาเนี่ย <laughs> เออถ้าดูน้อย
อ่ะเนี่ยเอานะมาหอมแก้ม I ทีสิอ่ะ
นั่น
หอมมาสิ I จะถ่ายรูปอ่ะ
เอ้ยจอดรถก่อน
ไม่ต้องจอด
ขับรถอยู่
ไม่
อันตราย
เอ๊ะมันจอดรถอันตราย
อันตราย
เอ้าเมื่อกี้ยังไม่นี่เลยก้มมาก้มมาถ้าซ่าจริง
ไฟแดง
แหนทีอย่างงี้ นี่ที่งี้
อ๋อ
อะไร
<laughs> งอนได้เรื่องนี้
งอนเรื่องอะไร
<laughs> เดี๋ยวกูจะไปไลฟ์สดเลยกันนี้
อ่ะงอนเรื่องอะไรเหรอวะ
<laughs> กูจะไปไลฟ์
ตอบมา ตอบมาเร็วๆ I งอนเรื่องอะไร you ไม่ได้ I ไม่เคยงอน you มีแต่ you งอน I ว่า I ไม่ยอมแสดงความรักให้นู่นนี่นั่น พอ I ไปแสดงความรักให้ ก็ไปโกรธให้ I ว่า I แบบ ไปเอา you ลงสาธารณะ ถ้าถามจริงๆล่ะ 100% you รัก I กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ให้ทั้งร้อยนะ
ให้ทั้ง100เหรอ
ใช่เพราะว่าทุกวัน
you อยู่กับจี you มีความสุขไหมล่ะ
ก็มีความสุข
you ทุกข์ไหม
ไม่ทุกข์หรอกเพราะว่า
จีทำให้คุณทุกข์ไหมคะ
ไม่ทุกข์ถ้าทุกข์ไอ้บอกเองไงบอกแล้ว
เหรอคะ
อืม
แล้วจีดูแลคุณดีไหมคะ
เอาง่าย
ไม่จีถามก่อน
ขนาดไอไม่รู้เลยว่าไอผิดเรื่องอะไรอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ทนนะแต่ไอทนเพราะว่าไอรักอยู่ไง
เหรอคะ เหรอคะ
แล้วไอคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อย
แล้ว จีดูแลคุณดีไหมคะ จีดูแลคุณดีไหมคะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว ไงเจอฟอร์ดใหญ่ไป
อ่ะฮะ
ดูแลดีแล้วก็โอเคมากช่วงเนี้ยเพราะว่าอะไร เราได้มี moment อยู่ด้วยกันแล้วก็สองก็มีงานมีการงานทำนะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้ใช้มันก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะในหลายๆอย่าง งงไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เปิดร้านนี้อย่างน้อยๆขั้นต่ำอ่ะ50,000อ่ะ
ที่
ตั้งแต่วันที่เปิดร้านถึงวันเนี้ย
ขั้นต่ำ
อืม
เหรอคะโอ้เบรกอะไรอย่างเงี้ยคอดิฉันจะหักได้ไงคุณแกล้งดิฉันเลยคุณยังเบรกรถแบบให้คอดิฉันหักเลยเนี่ย
ดู
I ก็รัก you you ก็รัก I ใช่ไหมคะ แล้ว I ถามคุณก่อนคุณอยากมีลูกไหม
ก็ทำอยากก็อยากมีนะแต่มันก็ยังไม่พร้อมเลยแหละก็อย่างที่ยูรู้แหละ
ก็ตามที่ I บอกกับ you ไงว่า I อะผ่านตรงนี้มาแล้วกับการมีลูกแล้ว I ก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าเรายังไม่นิ่งใช่ไหม
ต้องนิ่งเลยอะ
เหรอคะ
อืม
คุณ
ถ้าเป็นไปได้
ครู you ก็เป็นลูกคนโตลูกชายคนโตของ I แล้วไง you
สาระสาระ